นี่ไงนี่ไง ถึงแล้ว
ว้าติดตัวเรียงว่าไปทางบ่ได้จังได๋บัดนี้
ไม่ไปวัดแล้วเนาะ
ไปวัดหลวง
จวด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 ถึงแล้ว นี่ไงโรงเรียน โอ้ โอ้บ้านใหญ่ตัวนี้ นี่ดีถึงแล้วมัน โอ้ วัดยัง ร่มประดู่โอ้
ร่มกันไป
ร่มประดู่ถึงแล้วครับ
ผมบ่ได้ถามเพิ่นนะมันมีจากวัด
โอ้ยของไง สาธุสาธุ นี่ แสดงว่ามาเรียนมีล้านด้านหลังอย่างดีตัวนี้
คนงาน
สาธุสาธุ
นี่
เจ้าจะเป็นผู้รับโทรศัพท์
นี่แหละค่ะฟ้อนพิรดีค่ะ
เนี่ย
โอ้ รวดเร็วฉับไว
เออเรียกท่านใจชอบ
ตั้งใจ
บ่ทันใจที่
ว่าท่านใจ
อัน สาวน้อยเร็วกว่านี้
สาวน้อยอย่างนี้
เพราะสาวน้อยไปบ้านแพงก็โตไปปุ๊บบ่พอสมมติมาอ่ะขนาดมาจากผสมที่
โอ้
เร็ว
ปี มาปีไหนครับ
มาตั้งแต่ปีโควิดเข้าแล้ว
โอ้
แต่ว่าจำบ่ได้ว่าพ.ศ. เท่าไหร่ปีนั่นล่ะ พอลำจากนี้ปุ๊บเขาจะไปโคราชโควิดก็บึ้มมาทันทีรัฐบาลก็สั่งปิดทันที
โอ้
นั่นแหละพี่อัน ที่บ้านห่างกันนั้น รัตนสินเนาะ
วันนี้ลำอยู่ไสครับลำอยู่ในเดิน
เดิน
ด้านหลังนี่บ่
ด้านหลัง เดินกว้างดีเป็นยังเลย
ครับผม
นั่นเป็น
เป็นบุญยังค่ะอาจารย์
บุญเนี่ยบุญไหวเจดีย์
โอ้สาธุ
อัน
เจดีย์ที่เป็น
นั่นล่ะเอารัตนสินมาวันที่ 10
ปีนี้บ่ครับ
นะวันผ่านมานี่ละ ก่อนมันจะ
โอ้20ว่าหั่นน่ะ
10วันหันแล้วบ่มันมี10นี่10
10โอ้
10 เมษา
10 เมษา10กว่ามื้อนี่ล่ะ
10กว่ามื้อมื้อเจ้าก็มาวัดสิทธิการามมันจะได้ที่17แม่นบ่
17
ซึ่งนั่นหน่อยเขาปั้นก็แจกไปเบิ่ง
ครับก็แสดงว่าเบิ่งผลงานจากวัดสิทธิการามมา
เด็กหน่อยเขาไปเบิ่ง
ข่าว
ข่อยบ่ฮู้เรื่องนั้นหรอกมีแต่จากให้เขาเบิ่งซื่อ
โอ
อันเรื่องจากเรื่องมาล่ำข่อยเบิ่งบ่เกี่ยว
้ ชาวบ้านไปเบิ่งแล้วเนาะก็หมายถึงว่า
จ้างให้คนเบิ่งเอา
ครับผู้จ้างก็แม่นหลวงปู่
เออเขาเป็นผู้จ้าง
เช่าเสียงเอา
ฮะ
เอาเช่าเสียงเอาค่ะ สร้างเสียงไทบ้าน
เศร้า บ่แม่นเศร้าเสียงเขาจะมาบอกมาบอกกันเอง
ครับให้แนะนำ
เวลาเขาจะมาวันที่เขาจะมาบอกคณะนั้นลำดีคณะนั้นลำมันก็จะ ลำสนุกเขาจะมาบอกให้ฟัง
โอ้
อันเป็นเอาคณะนั้นเด้อเป็นแนวคณะนั้นเด้อเขาจะมาบอกเลย
ครับผม โอ้ ถือว่าเป็นบุญบารมีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินล่ะครับได้มา เสพมางานในงาน
สาวน้อยเพชรลำเปิ้นแต่ว่าท่านสั่งใจเพิ่นก็ลำเพิ่นไปที่เพิ่นก็อยู่หม่องนี้พอดีนะ
ของหลวงปู่ อ๋อ
พอเพิ่นไปแล้วก็ เริ่มถมดินเลยเริ่มถมดินแล้ว
ครับ
แสดงว่าหนูได้มาอยู่เดะตอนนั้นเนาะ
ก็เลย เจ้าแล้วเจ้ามาบ่ครับ
ได้มาอยู่ ก่อนโควิด
มากับสาวน้อย
แม่นค่ะ
แสดงว่าลำเปิ้นตัวจริงอยู่เลย
อันเราว่าตัวจริง
มาอยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะ
ได้มาอยู่คันว่าก่อนโควิดจ้ะเพราะว่าพวกหนูมาเฮ็ดวงเพชรลำเพลินนี่หลังโควิด ช่วงโควิดซาพอดีจ้ะ
ก็ว่างั้น
ช่วงโควิดซาพอดี
จำได้ว่าตำบลบ้านเมี่ยงเนาะมันเขามัน
แต่ว่าตอนมันจะมาเจนี่บ่ทันมีดิ
นั่น
ครับ
เป็นโล่งเลย
ล่ะนั่นล่ะเพราะว่ามันเป็นคุ้นๆอยู่จ้ะแต่ว่าอั่นหม้องนี้คือใหม่ๆซั้นเดะ
นั่นล่ะ
อ๋อ
อัน พอ เลิกแล้วโควิดเข้ามาก็เลยเริ่มถมดินแต่กี้มันเป็นไหนาเหมือนเนาะเฮา
เป็นไทนา
ครับ
ไถนาเฮาไถไหนาพอถมดินเสร็จปีรุ่นเฮาก็สร้าง พอสร้างแล้วจักปีหนึ่งเขาก็เลยเอาระฆังศิลป์มาลง
ครับ
เอาช่วงโควิดนั่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดอิหยัง
คนหลายบ่ปู่เวลาจัดงานคนหลายบ่ค่ะ
กะ
แถวนี้
รู้สึกว่า
แถวนี้ก็หลายแล้วท่าน
คนสิลงหลาย
หลวงปู่
เอาตอนเอาสาวน้อยมาก็เต็มอยู่เนาะเต็ม
อืม
เฮาหันหน้าไปทางพุ่นนี้ตอนเอาสาวน้อยมา คนก็เต็มอยู่เดินนั่นล่ะพ่อละคังศิลป์มาเฮาก็หันหน้ามาทางนี้ คนก็เต็มอยู่เดินนั่นแต่เสีย
เอาชมฟรีเนาะเป็น
ต้องฟรี บ่เก็บเงินนำเพิ่นดอก จังได๋เฮาก็ให้เบิ่งเพิ่นฟรีแล้ว
เอาจังใดก็ได้มาฮอดจอดถึงนะครับมื้อนี้ก็เรื่อง รายละเอียดกันต่างๆก็คุยกันกับแม่พ่อเราตัวเนาะครับ
วางเด้ที่จะว่าว่างวันที่เท่าไหร่ก่อน
วันที่ 9
9 กับวันที่12เหมือนมา
9
วันที่12ว่างบ่
ว่างอยู่ค่ะแต่ว่า
มันก็
12 12เฮาสิ11เฮาเล่นอยู่11เฮาสิเล่นอยู่อำเภอส่องดาว
มันสิไกลโพดเนาะ
จ้ะค่ะวันที่9มันสิพอดี
ครับ
เพราะว่าวันที่10เฮาสิเล่นอยู่กุมภาวาปีพอดีค่ะ มันสิใกล้กว่า
มันก็เป็นมื้อสงกรานต์แล้วก็12ก็
มัน
คนละอย่างเลยแหล้ว
แต่ว่า12มันสงกรานต์แต่ว่าวันที่9มันสิเข้าฤดูมันสิเข้าสงกรานต์พอดีแต่
เข้าเทศกาลพอดี
ว่าคันเข้าเทศกาลคนสิเที่ยวหลายกว่า
ครับ ครับ
ต่างที่เขาไปหาซาวเสียงลำคันในช่วงเทศกาลนี่สิคนเมื่อยเขาล้า
เฮาสิวางไว้เสือ12เก้าแล้วว่าเก้าดีก็วางสี่
เก่าเลยครับเอาเก่าไป
เก้าครับเก้า
ครับคนละ
สายตา
โอ้สายตา กูไหม
เขียนตัวหนังสืองามเขาเขียนตัวหนังสืองาม
เจ้าคณะตำบล
นี่
บ้านเม็ง ครับผมเบิ่งตัวหนังสืองามอีกต่างหาก
12 ถ้าบางไฟก็มาจากคุณ
นี่
โอเค
คือว่านะครับ
อืม
ในวันที่ 23 คือมื้อนี้ครับมือเขียนเนาะ
อืม
เมษายน 2567 ครับข้าพเจ้านะครับพระครู
อื
ศรีปริยัติมงคลนะครับ
ม
เอาก็อ่านใบจริงอ่ะ
เจ้า อาวาสเจ้าคณะ
นะอ่านใบนั้นชัดๆอ่ะ
เจ้าวาดวัด ร่มประดูเจ้าคณะตำบลบ้านเมงนะครับ แล้วก็ซึ่งต่อไปนี้ นะครับ บ้านเฮาคือบ้านหน้าหวาหมู่ที่ 5นะครับเนาะ
อืม อืม
ตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ ห่างจากหนองเรือนี่ก็ประมาณ
3 โล
3 กิโลที่เราไปล่ามาวันที่
17
17ที่ผ่านมานะครับซึ่งต่อไปนี้เรียกว่าผู้ว่าจ้างกับนางนะครับสาวอภิรดียุบลเนาวนะครับ
17 อืมอืม
นส <laughs> นะครับได้ทำสัญญาดัง ซึ่งเรียกว่าผู้ว่าจ้าง นะครับได้ทำสัญญาดังต่อไปนี้ผู้ว่าจ้างต้องการจ้างหมอลำคณะ เพชรลำเพลินนะครับเพชรลำเพลิน ไปทำการแสดงในวันที่ 9 เมษายน 2568 นะครับ เริ่มทำการแสดงเวลา 21 คือ 3 ทุ่มนะครับจุด00 นถึงเวลาสว่างรวมเวลาแสดง1คืนที่แสดงวัดร่มประดู่บ้านนาว่า นะครับ
เจดีเงินใช่ใช่
เราก็เลยว่าเอาคือบ่ซื้อเจ้าของใส่เนี่ยบ่เอาใส่ดอกเจ้าใส่ใส่ย่ามตายพุ่นเนาะเขาจังใส่ให้
ตั้งกะ
<laughs> ว่า
โอ้ย
คนน้องกันแล้ว
ครับผม
พี่ว่าอาจจะย่ามตายพุ่นแล้วเขาสิเสือใหม่เราเจ้าย่ามนี้ว่าเอาก็ว่าเป็นหยังบ่เขาบ่ว่า
เอาครับ
เป็นหยัง
ถึง ไหว้พระเจดีย์ตังกะ
เจดี
เจดีย์เนาะ
อ่า
นะครับถือว่าชื่อเจดีย์หมายถึงว่าเจดีย์เงิน
เจดีนั่น
นะครับ ราคานะครับ ราคาว่าจ้าง
อืม
จุดจุดจุด <laughs> เอา รายละเอียดมื้อนี้ก็เรียบร้อยเนาะปูเนาะเอา
เรียบร้อยครับ
คุยรายละเอียดกันแล้วเดี๋ยวขั้นตอนเดียวขั้นตอนสุดท้าย
อืม
<laughs> ก็สิอันเดียวนะ
ว้า
กับถ่ายรูปกับถ่าย
<laughs> เดี๋ยวมา
บ่มีพยานจริง
รูป
พยานเขามาแม่พยานเขามาไอ้
พอเรามา
นี่ดิพยาน
มาเสริมกันได้เบิดครับนี่มา
เขียนได้เลย
วันปูจ้างผู้เดียวเลยเรียบร้อยนี่เอามาพยานกันได้กันเขามานำกันครับ
ต้องเอิ้นผู้ใหญ่บ้านบ่เอิ้นกรรมการดอก
อันนี้ก็มาใช้ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยเอิ้นหลายหยังซ้ำได้
เด้อ
กรรมการ
<laughs> มากรรมการมาครับสองคน
บ่เอิ้นดอกมันสิยุ่ง
ปูจ้างผู้เดียว
เดี๋ยวสิว่าข่อยบ่มักคณะนี้เดี๋ยวเพิ่นนายกก็สิว่า
สบายเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยสิมาจ้างมันหยังข่อยบ่มักแค่เกียร์ไปสิว่าอีก
ใส่ได้หมองช่องว่างครับได้หมดเลย
อืม
จะเป็นกรรมการเป็นไวยาวัจกร
ตัวตัดสินใจเอาโลด
ดีผู้ดีดี
บ่ทั้ง
แม่น
มากๆเลยจ้ะ
ฉันเดินคนมาหลายไปหลายกว่านี้หลายเรื่องกว่านี้เด้
คือเขาไปล่ำบ้านนั่นเนาะบ้านนั้น
ครับขอบคุณครับ
บ้านนั้น
พยานหลักฐาน
ม่วงหน่อยน้องเป็ดเนาะ
น้ำกันเนี่ยเพิ่นว่า
นนม่วงมัน
บ่ อยู่หม้องใดหม้องน้อยหม้องเป็ด
อยู่ศรี อยู่ศรีบุญเรืองหน้ากลาง
โอ้พุ่นล่ะ
จ้ะ
ถือแนวนะครับเอา นมัสการนะครับ ว่าหลวงปู่เจ้าคณะตำบลนะครับบ้านเม็ง วัดร่มประดู่บ้านนาว่าตำบลบ้านเม็งอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับมื้อนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็ถือว่ามา ได้เซ็นสัญญาว่าจ้าง แล้วเด้อครับเด้อในวันที่
เก้าครับ
9 เดือน
เมษายน
เมษาครับ
พ.ศ.
2500
2568
2568ครับตรงนี้คือ วั
ร่มประดู่
วัดร่มประดู่
ดร่มประดู่บ้าน
นาว่า
นาว่าครับ
นาว่าตำบล
บ้านเมง
อำเภอ
หนองเรือ
จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นครับพี่น้องนี่ มาแสดงเนื่องในงาน
ไหว้ ตั้งแต่เจดีย์
ไหว้พระเจดีย์ตังกะเจดีย์เนาะนี่ครับอยู่ด้านหลังเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นบุญประจำปีก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี68ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญบารมีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับมารับงานเจ้าภาพหลังจากที่เฮาได้ทำการแสดงอยู่อำเภอหนองเรือวัดสิทธิการามเนาะเป็นที่เรียบร้อยเพิ่นไปชมการแสดงนะครับเพิ่นก็ถืออกถึงใจเพิ่นก็ปากต่อปากครับพี่น้องจ้างต่อฉะนั้นแล้วก็มื้อนี้โอ้ยลูกหลานก็ขอกราบนมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าหลวงปู่เจ้าคณะตำบลบ้านเม็งเด้อนะครับที่ให้โอกาสลูกหลานเป็นบุญบารมีได้มาทำการแสดงนะครับขอบคุณคณะกรรมการนะครับทั้งสองท่านนี่แหละนะครับผู้ดูแล
ง่ายๆเลยจ้างง่ายๆบ่ได้มากมาย
จ้างแล้วครับพี่น้องมาพ้อกัน FC แฟนครับอย่าลืมนะครับพี่น้องท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานที่
นะคะ
มองหามหรสพไปเสพไปงานในงานฤดูกาลหน้าหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับรูปแบบการโชว์การแสดงนะครับยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
เราเจอกันวันที่
ขอบคุณ
9 เมษายน 2568 ด้วยพี่น้องเด้อณสถานที่วัด
ร่ม
ร่มประดู่ตรงนี้ค่ะ
ประดู่ เอาขอบคุณครับสวัสดีครับ